พาม่วนมาอีกแล้วนะคะวันนี้จะมารีวิวกระต้าหมาก กระต้าหมากนะคะสิ่งสำคัญในกระต้าหมากคือ
ชื่อโง่
หน่วยหมากค่ะหน่วยหมากนะคะ นี่แพงมากหน่วยละ8
แต่เขาโง่มาก
บาทแพงอยู่นะ ตอนนี้พลูแล้วก็มีพลูพลูนะคะพลูเขียวๆพลูกินหมากนะคะ
คืออะไร ครูกินหมาก
ใช่พลูกินหมาก
หนูด
เออพลูกินหมาก
หนูดกินหมาก
แล้วก็ปูน นี่คือเจ้าปูน นี่คือปูนแดงนะคะ
ปูนแดงนะ
แล้วก็จะมีปูนสีขาวด้วยนะคือปูนหอยปูนเปลือกจากเปลือกหอยนะคะ แล้วก็จะมี
ขี้ไม่ขี้เลย
หมากกาดนะคะ หรือหมากอบแห้งนะคะ นี่ค่ะ จะกินเวลายามมันจะแบบหมากก็จะแพงก็ต้องซื้อกินนะคะ แล้วก็มีโคก
เสื้อขาว6,000
มีครกมีครกแล้วมีช้อนด้วย
โคกปอบ
เพื่อที่จะเอาไว้ตำกินนะคะ แล้วก็มีสากสากจับไว้ชิมปาก
ว่า
สากแล้วก็มีปากกายขนีบหมากมันจะมีสองอย่างปากกายขนีบหมากแล้วก็
ปากกาเข้า
แล้วก็มีด มีดเพื่อไว้ปาดหมาก แล้วก็มีสีผึ้ง สีผึ้งอ๋อจะใช้สีปากเวลาปากแห้งไอ้นี่ไป
ไปแล้ว
แล้วก็สีปากเวลาปากแห้งมันจะทำให้ปากเราชุ่มชื่นขึ้น แล้วก็จะมีผ้าเช็ดปาก
ก็พี่มัน
นะคะก็จะมีแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือ หินฝนมีด เวลาหยิบมีดเรามีดชื่อมีดเราไม่คมมันก็จะฝนได้นะคะ
หนีกว่า
นี่นะคะคือทั้งหมดที่อยู่ในกระต้าหมากเราแล้วก็จะมีก็เช่นยาดมยาดมยาหม่อง
ยาดมยาหมอง
ชื่อเอ๋อ
นะคะ
นายเอ๋อ Channel
ขายคนเดียวนี่เนอะ
เราก็จะเก็บไปอันนี้จะไปแบบไม่ไปไหนแล้วค่ะก็ว่าจะเก็บใส่กระต้าหมากไว้ปลื้มจะนอนเปงงอกใช่ไหม
ไอพี่บ้า
ก็ขอให้ไหมให้มาแค่นี้ค่ะ
<laughs>